สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ DOMO Channel นะครับ และนี่ก็คือ Bundesliga อัปเดตประจำวันจันทร์ถึงวันศุกร์ครับ เรามาพูดคุยถึงเรื่องราวประเด็นของศึกบุนเดสลีกาเยอรมันครับ ทุกๆวันจันทร์ถึงศุกร์นะ มาคุยกันนะ โดยวันนี้เราจะมีเรื่องราวของอะไรเดีย Nagelsmann ใช่ไหม บทสัมภาษณ์นะครับ แล้วก็อัปเดต สถิติล่าสุดครับ กับนักเตะที่วิ่งเร็วที่สุดในบุนเดสลีกาตลอดกาลมีใครกันบ้างเดี๋ยวเรามาว่ากันครับ มีเจ้า Hakimi ไหม มีเจ้า Davies ไหม เดี๋ยวว่ากันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราพูดถึงเกมเมื่อคืนที่ผ่านมาก่อนดีกว่านะครับ ก็คือเกมระหว่างไลป์ซิกและก็แฮร์ธ่าเบอร์ลิน เกมนี้มีถือว่าเป็นเกมสำคัญสำหรับไลป์ซิกครับ ที่ว่าถ้าพวกเขาเนี่ยเก็บสามแต้มได้ ก็จะทำให้พวกเขาเนี่ยขึ้นไปเป็นอันดับที่สองของตาราง แล้วก็ดูจะเป็นทีมที่จะพูดพูดมาชิงแชมป์ก็เต็มปากกันไม่ได้ เพราะตอนนี้มันเจ็ดแต้มถูกไหมถึงจะขึ้นมาก็ตามนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามครับ จบเกมครับเป็นไลป์ซิกเจ้าบ้านเนี่ยพลาดไป คือตอนแรกไลป์ซิกเกือบชนะแล้ว โดนนำก่อนใช่ไหมจากลูกของกรูยิชแล้วก็ สุดท้ายท้ายสุดแหละเพชรชิกนะครับ มายิงได้เป็น สองหนึ่ง นะฮะ แล้วก็ยิงไปแล้วก็ยาสไตล์รับกระชอกเข้าประตูตัวเอง แต่เขาเขานับเป็นชิกเนาะใช่ไหมแต่ว่าและหลังจากนั้นเนี่ย ความใจร้อนของ Nagelsmann ครับสิบนาทีสุดท้ายเนี่ย Nagelsmann เลือกที่จะมีการเปลี่ยนตัวเอากองหน้าคู่ออกก็คือชิกกับแวร์เนอร์ออกไปใช่ไหมครับแล้วส่งกองหลังเข้ามาเพิ่มแต่ว่า <laughs> กะเอากะปิดเกมปิด job แหละกะเอาสกอร์แต่ว่ามันทำไม่ได้ครับไปเสียจุดโทษ แล้วก็เป็นเปียนเทคยิงเข้าไปได้เสียแต้มไปครับทำให้ก็ยังคงอยู่ที่สามต่อเนื่องนะครับโดยหลังเกมเนี่ย Nagelsmann เนี่ยบอกว่า ผม happy นะกับกับแต้มเดียวเนี่ยแต่ไม่ happy กับรูปเกมเลยเราจะไปต้องเรียนรู้ว่าเราจะมาตามหลังบ่อยๆไม่ได้เราตั้งรับลูกตั้งเตะได้ห่วยมาก ซึ่งมันมันทำให้งานของเรายากขึ้นอย่างมากเลยนี่ไม่ใช่ข้อแก้ตัวก่อนเกมคือแฮร์ธ่าเบอร์ลินเนี่ยพวกเขาเล่นวันศุกร์เราเล่นวันอาทิตย์แต่กลับต้องมาเล่นคู่แรกของวันพุธ เราเกือบจะขึ้นอันดับขึ้นไปได้แต่ว่าสุดท้ายพวกเราก็ทำไม่ได้ครับนี่คือสิ่งที่ Nagelsmann ได้พูดไว้นะก็ถือว่าอาจจะเซ็งๆแหละนะฮะก็ผิดพลาดด้วยส่วนหนึ่งนะครับสำหรับไลป์ซิกเนาะก็ถือว่าเซ็งๆกันไปนะครับเอาจริงเมื่อวันก่อนเนี่ยมีเกมอ่า Fortuna Düsseldorf ใช่ไหมกับชาลเก้ศูนย์สี่ที่ก็ก็แฟนชาลเก้ก็เซ็งแล้วนะฮะโอ้ผมพูดบ่อยจนจะกลายเป็นบ่นอาร์เซนอลไปแล้วเนี่ยนะฮะไม่เป็นไรนะครับเอาใจช่วยแล้วกันนะครับชาลเก้ศูนย์สี่เนี่ยหวังว่าให้ได้ไปเล่นฟุตบอลยุโรปให้ได้กันแล้วกันนะครับโอเคอ่ะต่อมานะฮะเรื่องราวของการลุ้นแชมป์ศึกบุนเดสลีกาเยอรมันเนี่ยอ่ะดูทรงแล้วน่าจะ อาจจะจบเท่านี้แหละมั้งนะถ้าบาเยิร์นไม่พลาดอะไรนะเพราะว่าเจ็ดแต้มมันค่อนข้างเยอะนะครับตอนนี้เหลือหกเกม อีกหกเกมบาเยิร์นจะต้องพลาดเท่าไหร่อ่ะสองนัดครึ่งประมาณ <laughs> พลาดนี่คือแพ้สองแล้วก็อาจจะเสมอหนึ่งอะไรเงี้ยนะประมาณนั้น ซึ่งเอาจริงก็อาจจะมีโอกาสเหมือนกันแต่ว่าอ่ะถ้าพูดอ่ะรวมๆเลยอ่ะถ้าสมมติว่าพี่เสือได้แชมป์ปั๊บ ล่าสุดเนี่ยท่าทีเหมือนว่าจะอด นะครับจะอดจะอดฉลองตามประเพณีนะปกติเขาจะมีการฉลองที่จัตุรัสมาเรียนพลัสใช่ไหมที่ที่ที่เป็นปกตินะฮะก็จะมีฉลองข้างบนแล้วก็แฟนๆอยู่ข้างล่างแล้วก็มาพูดคุยกันอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าอะไรก็ตามครับหลังจากการประกาศของดีเตอร์ไรเตอร์ครับนายกเทศมนตรีของนครมิวนิกเนี่ยครับบอกว่าจะไม่มีการฉลองเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ถ้าเกิดคือมันเกิดขึ้นนะแต่มัน มันจะเกิดขึ้นไม่ได้เพราะว่ามันขัดต่อมาตรการโควิด สิบเก้า อะไรนั้นอะไรแบบนั้นนะครับก็นั่นแหละก็ปีนี้ก็อาจจะกร่อยๆหน่อยนะแต่ว่าได้แชมป์ก็โอเคนะครับโอเคอะไปตอนที่อัปเดตถึงศึกเดฟโพคาวครับสองเกมในรอบ semi-final รอบรองชนะเลิศเนี่ยเป็นการประกาศแล้วนะครับ อ่าคู่แรกนะเก้ามิถุนายนครับซาร์บรุคเคนจะเจอกับ bayer leverkusen นะครับแล้วก็สิบมิถุนายนเนี่ยบาเยิร์นมิวนิกจะเจอกับไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตนะครับเอาจริงตอนแรกผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นแบบเตะบุนเดสจบก่อนใช่ไหมคือเข้าใจตอนแรกสุดเลยนะแล้วก็ แล้วก็ ค่อยเดฟโพคาวต่อนะครับแต่ไม่ใช่ครับมาเอามาแทรกกลางเลยนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยก็ถือว่าเกมก่อนนั้นเนี่ยโดยเฉพาะทีมจากบุนเดสลีกาเนี่ยถือว่าใกล้เคียงกันนะครับคืออย่างอ่ะแฟรงก์เฟิร์ตอ่ะแฟรงก์เฟิร์ตอาจจะเบาอาจจะครึ่งครึ่งเพราะตอนนี้ฟอร์มไม่ดีด้วยใช่ไหมเจอกับไมน์นะครับสุดสัปดาห์ก่อนหน้าเจอก่อนหน้าเล่นรอบรองนะนะครับส่วนบาเยิร์นเนี่ย matchday ก่อนหน้าจะเจอกับ bayer leverkusen ซึ่งเลเวอร์ก็เล่นโพคาเหมือนกันนะครับก็อาจจะแบบไม่ full ทั้งคู่อะไรแบบนั้นนะครับก็นั่นแหละก็ต้องดูกันต่อแหละว่าจะเป็นอย่างไรสำหรับศึกเดฟเดฟเบโพคานะครับฟุตบอลถ้วยของเยอรมันนะครับอ่าและเราก็ปิดกันด้วยรวมสถิติ top นักเตะบุนเดสลีกาที่วิ่งเร็วที่สุดตลอดกาลครับเราเอามาห้าอันดับแล้วกันนะฮะเดี๋ยวจะยืดยาวเกินไปนะครับก็อันดับที่ห้าครับเป็น เซนต์ยูสเต้นะฮะถ้าอ่านไม่ผิดนะเป็นกองหลังของไมล์นะครับตัวนี้นี่คือในเกมเก่งมาก <laughs> ผมเลยรู้จักแต่ว่าชื่อเดี๋ยวยังไม่แน่ใจอ่านว่าอะไรนะครับ ก็มีความเร็ว สามสิบห้าจุดหกศูนย์ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับอันดับที่ห้านะโหวิ่งเป็นมอมอไซค์เลยเนี่ยนะคือเหมือนเหมือนมอไซค์วิ่งออกไปซื้อซื้อของปากซอยอะไรเงี้ยนะ <laughs> โอเคอันดับที่สี่ครับเป็นคิงส์ลีย์โกมองครับ สามสิบห้าจุดหกหก กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับอันดับที่สามเป็น อีซิบูเอนะครับแบ็คขวาของโคโลนเนี่ยคนนี้เคยเห็นมาหลายต่อหลายครั้งเหมือนกันนะครับ สามสิบห้าจุดแปดห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันดับที่สองครับเป็นแรบบี้มอนตอนโดครับ ตัวริมเส้นของชาลเก้ศูนย์สี่นะครับตัวรู้สึกจะเป็นนักเตะเวลส์นะครับ ที่ยังเป็นดาวรุ่งอยู่นะ สามสิบห้าจุดเก้าเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงและอันดับที่หนึ่งครับอ่าลองทายดูฮะ ผมผมเปรยไปแล้วว่าจะเป็นไม่เจ้า Davies ก็ Hakimi เนี่ย อันดับที่หนึ่งคือ Hakimi ครับ วิงแบ็คขวาของ borussia dortmund ครับเป็นอันดับที่หนึ่งของนักเตะที่วิ่งเร็วที่สุดตลอดกาลจากการจัดอันดับของ bundesliga นะ ตั้งแต่เขานับมารู้สึกจะปี สองพัน สิบเอ็ด อะไรประมาณนี้นะครับ โดย Hakimi เนี่ยมีความเร็ว สามสิบหกจุดสี่เก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ส่วนอ่ะผมว่าหลายคนอยากรู้ผมเลยเอามาฝากกันทางด้านของเจ้ามิปมิป Road Runner นะที่ thomas muller ตั้งฉายาไว้นะครับ อัลฟอนโซ Davies เนี่ยไม่ติด top สิบ นะครับ เพราะว่า อ่าวิ่งไป สามสิบห้าจุดสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในจังหวะที่วิ่งเข้าไปแย่งบอลเออร์ลิงเบลฮาแลนด์นั่นแหละในเกมที่เจอกับดอร์ทมุนด์นะครับ น่าจะอารมณ์แบบอยู่กันอันดับสิบนิดนึงนะครับ เพราะว่าอันดับสิบเนี่ยอย่างอย่างยาโรเซนทอลแล้วก็อาจอมรุดเนฟเนี่ยวิ่ง top speed อยู่ที่ สามสิบห้าจุดสามเก้า อ่ะมันก็ห่างกันแค่ ศูนย์จุดศูนย์เก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนาะประมาณนั้นนะครับ โอเค ก็น่าจะประมาณนี้แหละสำหรับบุนเดสลีกาอัปเดตประจำวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะ ฝากใครถ้าถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะ เป็นกำลังใจให้กับ DOMO Channel ด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามานะ แล้วมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้กับบุนเดสลีกาอัปเดตประจำวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับสำหรับคลิปนี้ผมโดโมต้องขอลาไปก่อนแล้วครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ